อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ที่ กาญจนบุรี นะครับ อำเภอเหล่าขวัญ นะครับ ตอนนี้เรา อยู่ในบรรยากาศในช่วงเช้า นะครับพอดี ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงกับอีก 10 นาทีนะครับของ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ให้ดูบรรยากาศ ยามเช้า ที่อำเภอเหล่าขวัญ นะครับหนองฝ้ายนะครับ ในช่วงเช้า นะครับ ตรงนี้ จะเป็น สวนอ้อยเนาะ หรือว่าสวนมันก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนนี้เขาเคยปลูกมันแต่ตอนนี้น่าจะปลูกอ้อยเนาะ นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะเป็น อย่างนี้ครับ มืดๆครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับเมื่อคืนมีฝนตกรินๆนะครับเมื่อคืนเราก็เดินทางมาถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับเนาะจากสมุทรสาคร นะครับแล้วก็เดินทางมาถึงประมาณ 4 ทุ่ม นะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ที่กาญจนบุรี นะครับ อำเภอหนองฝ้าย นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อากาศไกล ตรง มันเป็นสวนอ้อย น่าจะเป็นสวนอ้อย สวนอ้อยหรือเปล่า แต่ทำไมสวนอ้อยทำไมมันขึ้น ลมแรงมาก ช่วงเช้า ช่วงเช้า กุ๊ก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  นี่เป็นบ้านไก่ พาชมบรรยากาศในช่วงเช้า อันนี้ก็จะเป็น สวนอ้อย สวนอ้อย เราจะปลูกข้าวโพดแซมด้วย ไอ้ต้นสูงๆนี่คือต้นข้าวโพด อันนี้ ก็จะเป็นเหมือนกับว่า รั้ว ที่ปล่อยกระแสไฟอ่อนๆเนาะ บาง คนที่ไม่อยากให้วัวควาย นะครับ เข้ามาในที่ของเขา เขาก็จะ ขึง ลวดอย่างนี้แต่ แบบนี้ต้องไปขออนุญาตนะครับการปล่อยไฟด้วยนะ เพราะว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เขา ขอ อนุญาตกันหรือเปล่า อันนี้ก็พามาดูชมบรรยากาศเฉยๆ ของ หนองฝ้ายนะครับ บรรยากาศยามเช้า ที่หนองฝ้าย เหมือนฝนจะตกนะครับแต่ก็ไม่ตก ยังหรือว่ายังไม่ตกก็ไม่รู้เนาะ นะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็น แบบว่าที่ เขาเลี้ยงกระบือเนาะหรือว่าเลี้ยงควายอะไรอย่างนี้ นะครับควายนี้จะเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ก่อน นะครับตอนที่ผมมาตอนนั้นก็ หลายปีแล้วเนาะ2 ปี 3 ปีมาละนะครับที่ผมมาครั้งหนึ่งแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ที่เขาอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับก็จะเป็น เหมือนกับคอกควายนะครับ ควายก็จะมีประมาณ เกือบ100 ตัวได้นะ ก็จะเป็นคอกควายเดี๋ยวนี้ไม่มีคอกควายหรอกไม่มีควายแล้วนะครับเพราะว่า เจ้าของเขา ขายควายไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ มีแต่ มาพักอาศัยอยู่เนาะ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง การทำนาฤดูการทำนาเนาะนะครับช่วงนี้ก็จะเป็น ที่นาหมดเลย นะครับที่นาเขาจะปลูกข้าวเนาะ นะครับแล้วก็ ส่วน ปลูกข้าวปลูกมันนะครับ อยู่นี่นะครับตอนนั้นที่ผมมาตรงแปลงนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังเนาะ นะครับเดี๋ยวนี้ เขามาปลูกอ้อยแล้วนะครับปลูกอ้อย ว่าจะแกงหน่อไม้เนาะ นะครับแต่ว่าเราจะ มาหา ใบยะนาง นะ ดูท่าทางแล้วจะไม่มีนะ ใบยะนางคงจะหายากมากเลย นะครับ อันนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศเนาะนะครับ ที่อำเภอหนองฝ้ายนะครับ จังหวัด กาญจนบุรีเนาะนะครับวันนี้เรา มา พาเพื่อนๆทุกคนเนาะ นะครับมาชมบรรยากาศนะครับรอบๆ ที่ ผมมาเนาะ นะครับอยู่ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนกับ ทุ่งนาเนาะนะฮะถึงเวลาที่ เขาทำนาเนาะนะครับเขาก็ จะทำนากันเนาะนะครับ อันนี้เป็น แต่ตอนนี้คือแบบว่า ฝนยังไม่ตกเนาะนะครับแล้วก็ น้ำยังไม่มีด้วยนะครับ แต่ที่นี่เขา ไม่รู้เหมือนกันนะว่า แปลกตรงที่ว่า สวนของใครของแต่ละคนน่ะที่เป็นว่า สวนนาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับเขาจะกั้น เป็น รั้วอย่างเงี้ย นะครับที่เขาเอาพลาสติก ไว้เป็นจุดๆเงี้ยอันนี้เป็น รั้วกระแสไฟเนาะ นะฮะเนี่ย เป็นรั้วกระแสไฟที่ว่าน่าจะปล่อยกระแสไฟอ่อนๆเนาะ นะครับแต่เราก็ไม่รู้ กันวัวกันควายเข้ามา อะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงอะ คือถ้า ให้วัวควายเข้ามาก็ดีนะเวลาทำนา ขี้วัวตรงที่มันขี้ไปมันก็จะเป็นปุ๋ยอีกทีเนาะนะแต่ว่า ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นสวนๆเนาะ นะครับนี่สวนอ้อย ช่วงนี้เป็นน่าจะปลูกอ้อยกันมากกว่า นี่ก็จะเป็นบ่อปลา นะครับ ปลา บรรยากาศดีมากนะช่วงเช้านะครับ นี่แหละคือแบบว่า บรรยากาศที่ดีที่สุดเนาะนะ ถ้าจะเป็นต่างจังหวัดก็ อย่างนี้แหละครับจะเป็น บรรยากาศที่ดีๆ นะแต่ถ้าเกิด ช่วงนี้แบบว่า โรคระบาดมันก็จะเยอะนะ ก็ อยู่ในเมืองที่มีชุมชนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรเงี้ย เนาะ นะครับมัน ก็เสี่ยงแต่ถ้าเรามาอยู่บรรยากาศอย่างนี้ นะฮะ บรรยากาศตามทุ่งนาอย่างเงี้ยผมคิดว่า ได้สูดอากาศที่แบบว่า เต็มปอด นะครับได้รับ ออกซิเจนที่เต็มปอดเนี่ย คิดว่าร่างกายของคนเรานี่มัน สุดยอดแล้วเนาะ นะครับ